สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมเค้กหนีงานเที่ยวนะครับ วันนี้ยังอยู่ที่อำเภอพานนะครับ ผมพาทุกคนมาคาเฟ่สไตล์เกาหลีนะครับ ชื่อว่าบ้านไร่อรุณรักนะครับมีป้ายครับแล้วก็เส้นทางเนี้ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ทุกคนดูเต็มเลยนะครับ น้ำตกก็อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ศาลพระจี้กงก็อยู่ด้านในเหมือนกันเดี๋ยวพาทุกคนมาในคาเฟ่เลยครับป่ะตอนนี้นะทุกคนฟ้าร้องเสียงดังมาก สวัสดีครับ กี่โมงแล้วจะบ่ายสองแล้วไอตัวสตรอเบอรี่มัทฉะลาเต้นี่หวานไหมครับ นี่เป็น signature เลยเนาะเอาสเต็กสันคอแล้วกันครับ ครับทุกคนหลังจากเรารับประทานอาหารเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนดูด้านนอกตัวคาเฟ่นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ อ่ะลืมบอกไปอย่างที่นี่เขามีชุดฮันบกให้ใส่ฟรีนะครับ จุดถ่ายรูปตรงตรงนี้นะครับ จุดแรกที่เดินเข้ามาประตูหรือเราจะจุดนี้เลย แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการนั่ง outdoor นะครับเขาจะเป็นที่นั่งด้านนอกให้นะครับคล้ายๆท่อนะครับ ตรงเนี้ยกลมๆ แล้วก็จุดถ่ายรูปตรงนี้ครับที่เป็นถนนนะครับ จะเป็นถนนแบบเกาหลีนะครับ มีตัวหนังสือของเกาหลีไว้ แล้วก็จะเป็นจุดรอรถเมล์นะครับ รอรถประจำทางนั่นแหละ แล้วก็ตรงฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งเท่าที่ผมอ่านในเพจเขาเนี่ยเขาจะมี การขับรถ เอ ที วี เที่ยวด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดนั่งถ่ายรูป มันเป็นสำหรับลงเล่นน้ำนะ ไม่ใช่สระเลี้ยงปลานะครับทุกคน ดูห่วงยางดิบกโพ มีห่วงยางตรงนี้ ห่วงยางเป็ดน้อยก็มีตรงนั้นด้วย แล้วก็จุดถ่ายรูปกลมๆ แล้วก็มีดอกลงมานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสวนด้านนี้นะครับ ห้องน้ำอยู่นู่นเลยนะครับ แล้วก็มีรถบ้านเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ นี่ทางเดินเขาทำสวยนะทุกคน ก็จะมีพ็อปตรงนี้นะครับ ถ่ายรูปกับต้นเมเปิลนะครับ แล้วก็นั่งถ่ายตรงนี้ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นกองไฟแหละกลางคืน นี่นั่งตรงนี้ก็ได้นะ เขามีพัดลมให้ด้วยดิ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูสวนอีกฝั่งหนึ่งของตัวคาเฟ่นะครับทุกคน ตรงนี้ถ้าฝนไม่ตกมันก็นั่งถ่ายได้นะ สวยด้วย เห็นไหม ตรงนั้นนะก็จะมีป้ายห้อยเต็มเลย มาเป็นคู่รักก็เขียนกันไว้นะครับ ถ่ายพ็อปเนี่ยเขาจะมีพ็อปสำหรับ กระเช้านะครับ ดอกไม้เอาไว้ ด้านหลังนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ ผู้ชายนี่ผมว่าไม่ work หรอก แล้วก็เขาจะมี ร่มให้ด้วย เดี๋ยวผมกางให้ดู ตรงนี้ก็เป็น ต้นสนนะครับ ต้นซากุระนะที่นี่นะ ตรงถ่ายรูปตรงนี้ได้นะก็จะถ่ายยาวลงไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นแล้วก็จะเป็นบ่อ นี่จะเป็นทางเดินขึ้นด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูปะขึ้นข้างบน บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจนะวันนี้ ฝนตกครับทุกคน ก็จะเป็นด้านบนแบบนี้นะครับ โล่งๆเห็นวิวตรงนี้เลย แล้วก็เป็นที่นั่งนะครับ ครับสำหรับบ้านไร่อรุณรักนะครับ ทุกคนก็จุดถ่ายรูปในตัวคาเฟ่นะครับ ก็สวยระดับหนึ่งแล้วแต่ด้านนอกเนี่ยสวยกว่านะครับ มีทั้งจุดถ่ายรูปที่ผมพาทุกคนไปดูนั่นแหละครับนะสวยนะครับ ผมชอบมากๆ แล้วก็กาแฟที่นี่หอมๆนะครับ อย่าลืมเมนู signature นะครับ ทานให้ได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งไว้ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย